เรื่อง ผู้ทำสัทธรรมให้อันตรธานนัยยะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่คัดค้านปฏิภาหติ อรรถและธรรม โดยสูตร ที่ตนเรียนไว้ไม่ดี ด้วยพยัญชนะ ปฏิรูป ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชน ให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความ ฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นย่อมประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และได้ชื่อว่าทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย